สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ด่วนมอบตัวแล้ว ซ้อปลาทนไม่ไหวติดต่อขอมอบตัวแล้ว จากกรณีกองบังคับการปราบปราม บกป จับกุมนายจตุพล อายุ สามสิบแปด ปี สามีของนางสาวกมลวรรณ หรือซ้อปลาอายุ ยี่สิบห้า ปี ในข้อหาร่วมฉ้อโกงประชาชนและร่วมกู้ยืมเงิน ที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนในลักษณะแชร์ลูกโซ่ หลังพบพฤติการโพสต์เฟซบุ๊กชักชวนบุคคลทั่วไปให้ร่วมลงทุนธุรกิจซื้อขายสินค้าออนไลน์ และลงทุนเล่นแชร์วงต่างๆ อ้างผลตอบแทนสูง สร้างความเสียหายรวมกันกว่า ห้าสิบเอ็ด ล้านบาท ซึ่งทางซ้อปลาได้หลบหนีการจับกุม วันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองห้าหกสี่ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา พันตำรวจเอก พงษ์ปนช ชูแก้ว ผู้กำกับการ หก บกป ได้รับการติดต่อจากนางสาวกมลวรรณ อายุ สิบห้า ปี หรือซ้อปลาว่า จะเดินทางไปมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ บกปคม นายหนึ่ง เนื่องจากทนายความของซ้อปลารู้จักกันเป็นการส่วนตัว โดยติดต่อเข้ามอบตัวยังสถานที่แห่งหนึ่งในจังหวัดชุมพร เพื่อขอให้พาเข้ามามอบตัวที่กองบังคับการปราบปราม บกป ต่อไป นอกจากนี้วันเดียวกันพนักงานสอบสวน กกสี่ บกปอส จะยื่นเรื่องฝากขังนายจตุพล สามีของซ้อปลา ต่อศาลอาญาเป็นผลัดแรกผ่านระบบออนไลน์ หลังจากถูกตำรวจกองปราบจับกุมตัวไปเมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา โดยพนักงานสอบสวนเตรียมขอคัดค้านประกันตัวด้วย เนื่องจากมูลค่าความเสียหายทางคดีสูง และมีผู้เสียหายเป็นจำนวนมากทั่วประเทศ อย่างไรก็ตามซ้อปลาเจ้าแม่แชร์ทนไม่ไหวติดต่อขอมอบตัวแล้วที่จังหวัดชุมพร เตรียมนำตัวส่งดำเนินคดีที่กองปราบ เผยวันนี้เตรียมนำตัวสามีส่งศาลฝากขัง ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามสตรีท ดอท คอม ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ